ตอนเข้าโรงเรียนใหม่ๆกินข้าวอร่อยๆมันเป่านกหวีดปี๊ด <laughs> อิ่มแล้ว อิ่มแล้วไปได้ว่านะ ยังไม่อิ่มอ่ะ <laughs> นั่นอาจารย์สธรรมนั่นนะ โอ้ยเว้ยเหนื่อย กลางคืนหลับ เอาแล้วแต่ นั้นมันเป่าแต่ปลุกแล้ว ไม่ได้คิดอะไร ยังไงก็ ฝึกไป ที่ไหนได้ เกิดมามันก็ต้องอย่างนี้มา ใครหวังจะให้อะไรได้ดังใจทุกอย่างเลยนั่นแหละถึงว่าเดือดร้อนตายเปล่า เป็นสิทธิเป็นอำนาจอะไรของเราเนี่ยจะได้ทุกอย่างดังต้องการ ต้องการเฉพาะสิ่งนี้ไม่ต้องการอย่างนั้น อะไร เป็นเครื่องมือตัวเล็กๆตัวหนึ่งเท่านั้นเองเหตุปัจจัยอื่นมันรอบไปหมด เหตุปัจจัยอื่นที่จัดการอะไรไม่ได้เลย ทำอาหารก็ดูที่ ทำอาหารต้องการให้ออกมาเป็นแบบนั้นแบบนี้ บางทีมันไม่ออกมาเป็นดังต้องการส่วนใหญ่ที่ได้ทำไป ส่วนใหญ่ไม่เป็นไปดังต้องการต้องไอ้นั่นอีกนิดนึงไอ้นี่อีกหน่อยนึงเฮ้ยลืมไอ้นี่ลืมไอ้นั่น สังเกตดู มันไม่เป็นไปตามต้องการจริงๆแม้แต่เราทำเองเนี่ย เราลงมือทำเองทุกอย่าง แต่เหตุปัจจัยอื่นนะ เหตุปัจจัยอื่นที่เราไม่สามารถจะไปอะไรด้วยได้เลยเนี่ย เป็นพระไปบิณฑบาตฉันนั้นก็ดีที่สุดเลยนะ วิชาพระเจ้ามอบให้ ดัดนิสัยมัน อยากได้อย่างนี้ไม่ได้เดินไปแทบตายไม่ได้อยากได้ร้อนนั้นได้เย็นซะอยากได้เย็นได้ร้อนซะ ทำไมจะไม่เอาไม่กระวนกระวายกับมันเนี่ยที่ท่านต้องการ ไม่ได้ดังใจตัวเป็นไง มันจะดิ้นรนไปไหน บังคับมันสอดส่องดูแลพินิจพิจารณามัน จนมันยอมรับได้ทุกอย่าง ดีก็แล้วไม่ดีก็แล้วรับได้วะ สุขก็แล้วรับได้อยู่ทุกข์ก็แล้วรับได้เหมือนกัน รับความทุกข์ได้เหมือนกันรับความสุข ดูใจมันเป็นกลางดูความเป็นกลางมันรับความทุกข์ได้เท่าๆกับรับความสุข ไม่กระวนกระวายกับมัน ไม่ได้อยากได้มัน ความสุขก็เปล่าความทุกข์ก็เปล่าไม่ได้อยากได้มาเอง ไม่ดิ้นรนไปหามันแล้วครับเนี่ย ไม่ดิ้นรนไปหาสุขไม่ดิ้นรนไปหลบหลีกจากทุกข์ไม่มีทั้งนั้น นั่นมัชฌิมา ดิ้นรนไปไขว่คว้าหาความสุขไม่เฉย เวลาทุกข์มาเบียดเบียนเข้า จะ หลีกเลี่ยงมันไม่เฉย ลักษณะมัชฌิมา เอียงไปข้างใดข้างหนึ่งมันเหวี่ยงกลับมาอีกข้างหนึ่งทันที เอียงไปข้างไขว่หาความสุขมันเหวี่ยงกลับมาทางทุกข์ด้วย ว่าธรรมชาติเป็นได้อย่างนี้ให้เป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยไง ธรรมชาตินี้ก็ตายตัว เธอโดดเข้าไปคว้าหาความสุขเมื่อไหร่ได้ทุกข์มาด้วย นี่ธรรมดา ไม่โดดเข้าไปใส่ทุกข์ความไม่โดดเข้าไปใส่ความสุขความทุกข์มันก็เฉยๆมันก็มีมาให้เห็นเฉยๆ มันจะมาเบียดเบียนหัวจิตหัวใจเรา มันไปรับความสุขเต็มๆนั่นแหละความทุกข์ก็รับเต็มๆมันเปิดประตูกว้างไว้นี่ รับความสุขเนี่ย แต่ความทุกข์ก็ไหลเข้ามาทีเดียวกันนะเต็มๆเหมือนกัน เกิดจากการภาวนาเกิดจากการพินิจพิจารณาละเอียดละออเข้าไปเรื่อย เพิ่มพูนความสงบเข้าไปเรื่อย มันเห็นอะไรแบบที่มันไม่เคยคิดเคยเห็นมาก่อนเลย ถ้าเคยที่เคยเห็นมาก่อนมันก็ บรรลุไปแล้วดิ สิ่งไม่เคยรู้เคยเห็นมาก่อนเลยทั้งที่อยู่ต่อหน้าต่อตาอย่างนี้ นี่สัตโตอย่างเนี้ยเคยเห็นมาได้ยังไงมันเป็นเราเป็นเขาเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องปู่ย่าตายายเป็นเพื่อนเป็นฝูงเป็นอะไรต่ออะไร เป็นสัตว์เป็นบุคคลไปหมด พิจารณาไปแบบพระเจ้าท่านสอนแบบครูบาอาจารย์ท่านสอน อ้าวเฮ้ย ไม่ใช่เนี่ยนะ สิ่งนี้ไม่ใช่สัตว์บุคคล ไม่ใช่พ่อแม่พี่น้องไม่ใช่เพื่อนฝูงไม่ใช่อะไรเลยไม่ใช่อะไรเลยสักอย่างหนึ่ง มันก็อยู่ด้วยกันมาตั้งนานนะ อยู่กันมาเท่าไหร่กับสิ่งเหล่านี้ไม่เคยเห็นมาก่อน พระเจ้าสอนนะ พระไปถามปัญหา ท่านก็พูดเปรียบเปรยเนี่ยบุคคล คนมีพระองค์หนึ่งกลับจากวิเวกมา เข้าเฝ้า พระเจ้ากำลังแสดงธรรมให้พวก นั่งฟังอยู่ นะภิกษุผู้เดินมาใหม่นั้น เธอฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าบิดามารดาฆ่า พี่ฆ่าน้อง ฆ่าอะไรต่ออะไรสารพัดกำลังเดินมาอยู่นั่นหมดทุกข์แล้ว พระท่านสงสัยอะไร ทำไมภิกษุฆ่าพ่อฆ่าแม่แล้วทำไมถึงหมดทุกข์ พ่อแม่นะกิเลสมันสมมติขึ้นมา ให้ถือมั่นเอา ถือมั่นเอารูปร่างกายถือมั่นธาตุขันธ์ ฆ่าความถือมั่นนะ ความสำคัญเป็นนั้นเป็นนี้เป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นญาติเป็นมิตรเป็นอะไรนะฆ่าความสำคัญเหล่านี้ไม่ใช่ฆ่าตัวจริงๆฆ่าความสำคัญเหล่านี้ก็เท่ากับฆ่าพ่อผู้ให้กำเนิดฆ่าแม่ผู้ให้กำเนิด ต่อไปมันถึงไม่ได้กำเนิดอะไรอีก ภิกษุเดินมาอีกองค์หนึ่งเพิ่มมาอ้าวนั่นมาอีกองค์นึงแล้วนะภิกษุผู้นั้นก็ฆ่าพระราชาฆ่าอำมาตย์ ฆ่าอะไรต่ออะไรสารพัดหมดทุกข์อีกแล้ว เป็นไงทำไมเป็นอย่างนั้น พระราชาหัวหน้ากิเลส อวิชชา มีอำมาตย์น้อยใหญ่คอยเฝ้าดูสิ่งนั้นสิ่งนี้ ยุ่งนั้นยุ่งนี้ไปเรื่อย ฆ่าความยุ่งทั้งหมดฆ่าความไม่รู้ทั้งหมดนั่นเท่ากับฆ่าพระราชาแล้วสบายแล้วเป็นอิสระ ความถือมั่น ถือไปทุกสิ่งทุกอย่าง โดยเฉพาะความทุกข์นะกองทุกข์นะถือว่าเป็นเรานะดูมันน่าตลกดีไหมล่ะ ไม่ชอบไม่อยากได้เลยแต่ถือว่าเป็นเราแท้ๆ หัวจิตหัวใจเป็นไงดูซะนะ ไม่ชอบเลยทุกข์อะไรก็แล้วแต่ไม่ชอบเลยแต่มันทำไมมันแบกเอาไว้ว่าเป็นเรา เป็นตัวเราจริงๆนะ อำนาจกิเลสมันเก่งขนาดไหนอำนาจความไม่รู้ปิดบังไว้ ก็กองทุกข์แท้ๆทำไมจะแบกไว้ทำไม จะถือไว้ทำไม อำนาจความถือมั่นอำนาจกิเลสมันหลอกให้ถือดูสิไม่ชอบก็ถือ ไม่ต้องการก็ต้องเอา แล้วก็มาเจ็บใจตัวเอง ไอ้สิ่งไม่ต้องการโดนบังคับให้ทำให้เอาให้ไว้แบกไว้ จิตใจรู้สึกไง อึดอัดกระวนกระวาย ดิ้นรน อะไรจะเก่งกว่ามันเห็นไหม อะไรจะเก่งกว่ากิเลส ในโลกสมมุตินี้ ทุกข์มหันตทุกข์ยังไงนะมันให้รับว่าเป็นเรา แยบยลขนาดไหนมันถึงได้หลอกได้ทั้งโลกอย่างเงี้ย ยังสู้ไม่ไหวก็ต้องทนเอาทนสู้ทนเพียร ทนอุตสาห์พยายามไปมันโทษมันเห็นเนี่ยกองทุกข์ไม่มีใครชอบเลย ทำไมมันให้รับว่าเป็นเรา เนี่ยอำนาจกิเลสอำนาจอวิชชา ถ้าทำลายไม่ได้เมื่อไหร่มันจะยึดถือกองทุกข์ว่าเป็นเราตลอดไปนะ ตัวนี้ต้องถูกทำลาย มันมั่นใจตัวนี้ต้องถูกทำลายจริงๆไม่ได้ทิ้งไว้ได้ยังไงวะ หลอกให้ไม่ชอบทุกข์หลอกให้เกลียดทุกข์หลอกให้แบกทุกข์ไว้เป็นตัว อะไร เก่งขนาดไหนเนี่ย ถ้าทำลายไม่ได้เราต้องเป็นอย่างนี้ตลอดไป เรื่องอะไร เรื่องอะไร ไม่ได้วะ ทิ้งไว้ไม่ได้ไอ้นี่ ถึงมีแก่จิตแก่ใจก็สู้มันเห็นโทษของมัน เอาละเอาละไปไปเอาละ ไป นะไป มาจากไหนกันนะ มางานเหรอ อ้าว นึกว่ามางานหลวงพ่อประสิทธิ์
มาเมื่อวานไปมาแล้ว
ไปแล้วนะ เนี่ยถ้าฝนตกเนี่ยทำไง ที่งานเนี่ยนะ รถลาจอดยังไง ที่เกรดใหม่ๆนั่น ไม่ได้นั่นน่ะ เว้ย งานหลวงปู่บัววัดหนองแซง วันเผานี่แหละ เมฆเต็ม ดำไป หลวงตาท่านมาบอก ไปเคาะบอก อย่าให้ฝนตกแล้ว ให้เผาเสร็จซะก่อน ไม่ตก ไม่ตกตกรอบๆนั่นตกรอบ เผาเสร็จเก็บอะไรเสร็จแล้วคราวนี้เทแหลกเลย หลวงปู่ว่าอภินิหารท่านเยอะ โอ้เยอะไว้คนหนองวัวซอเนี่ย พระหนองวัวซอ เยอะ เอาไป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 